นี่บริษัทรถขายรถบ้านจ้า มีสารพัด มีหลายหลาย สิเอาจักคัน แต่สะออน โอ้ย คันนี้แหละที่มันมีไฟยามมื้อคืน งามงามตัวนี้ นี่แหละบริษัทเพิ่นใหญ่ใหญ่ รวยรวยรวย คันหลัง แต่ว่าคันของเฮาคันน้อยๆ โตโยต้าไฮบริด ไฮบริดจ้า นี่แหละ มื้อนี้ป้าออพามาเบิ่งรถบ้านจ้า มีแต่คันงามๆ เอ้ย อีพ่ออีแม่ <laughs> ใจ อยากได้ อยากได้แฮง อันนี้คันนี้เดี๋ยวเพิ่นสิพาเบิ่งเด้อ เดี๋ยวป้าสิพาเบิ่งเด้อคันนี้เด้อ 1,400,000 โครนจ้า ปี 2021 ไปดู ไปเบิ่งข้างในเนาะ เพิ่นให้เบิ่ง เพิ่นให้ถ่ายอยู่จ้า เดี๋ยวป้าสิพามาถ่ายเบิ่ง แต่สะออน โอ้ย ซื้อบ้านได้สองสามหลัง ในทางเข้าจ้า แต่มันสิมีขยะ ทางเข้า อันนี้เข้าขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปก็สิมีหม่องนั่ง โซฟา โซฟานั่ง แล้วก็หม่องคนขับ หม่องคนขับจ้ะ แล้วก็นี่ก็สำหรับนั่ง ก็สิมีแบบ แล้วก็สิมีระบบ สุดยอด โอ้ สะออน สะออน อยากได้เด้ เฮ็ดจั่งใดสิได้น้อ มันบัดนี้อันข้างบนนี่ ข้างบนนี่สิเฮ็ดเป็นอัน เป็นอิหยังก็ ที่นอนน่ะ ที่นอนได้จ้ะ เพิ่นสิดึงลงมา แล้วก็อันนี้ระบบทั้งหลายแหล่ของเพิ่น ควบคุม อันนี้คือห้องครัว อันนี้ก็ครัวจ้า ในครัวก็มีชั้นวางของ งามหลาย โอ้ สะออน บัดนี้อัน แล้วก็ถัดมาตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องวางทีวี หรือว่าจั่งใดเพิ่น แล้วแต่เพิ่นสินั่นเนาะ หม่องนี้ก็มีอัน ventilation สำหรับให้อากาศเข้ามา หม่องนี้คิดว่าเป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำ นี่ก็ตู้เย็น อาจสิเป็นตู้เย็นเพิ่นเนาะ ตู้เย็น โอ้ ตู้เย็น ตู้เย็น ป๊าด โอ้ย สะออน อยากได้เด้ นี่ห้องน้ำ ป๊าด ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ งามงาม กะทัดรัดดีดี นี่ก็ส้วม นี่ก็อาบน้ำ สงสัยอาบน้ำ อาบน้ำไสเนาะ อาบน้ำนี่ติ ห่วย คือมาน้อยแท้อันหม่องอาบน้ำ เฮ้ย หม่องอาบน้ำบ่มีนี่นา หม่องนี่ มีแต่หม่องนี้น้อยๆ นี่ แม่นติ โอ้ อาบน้ำบ่มี เนี่ย แม่นติ โอ้ คือสิว่าจั่งซั้น อันนี้เตียงจ้ะ เตียง เตียงนอน ข้างล่างก็สิเก็บของ เป็นชั้น ชั้น ชั้นเก็บของ อุ้ย แค่นี้แหละจ้า นี่ก็สิพามาเบิ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้เท่าใดน้อนี่ อันนี้น่ะ 840,000 850,000 เด้อ แต่สะออนงามหลาย โอ้ย งามงามงาม นี่ก็งาม ขออนุญาตเพิ่นได้ละ เพิ่นให้ถ่ายอยู่ ห้องนอน นอนข้างบน แต่กะทัดรัดดีดี เออ ห้องครัว ครัวน้อยๆ สะออน โอ้ย ตาฮัก อันนี้กะ อันนี้ห้องนอน ห้องอาบน้ำ พุ้นน่ะ อันนี้ก็ตาฮัก อันนี้แฮ่งตาฮัก อันนี้ก็ตาฮัก พุ้นน่ะ งามงาม เพิ่นเฮ็ดงามมากๆ เลยอะ มีแต่อันงามๆ โอ้ย แต่ว่าก็บ่ถูกเด้อ อันนี้ก็ 800,000 850,000 พุ้นน่ะ เขาเฮ็ดดีดี ป๊าด อันนี้ก็งาม ไฟแสงสีเสียงงามงาม พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย ป๊าด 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 อยากได้เด้ อยากได้ อยากได้ คือสิบ่มีปัญญาดอก อันนี้ก็เป็นที่นอน ข้างหลังที่นอน โอ้ย งามงามงาม อีพ่อ อยากได้ ปานใดสิได้ ปานใดสิถูกลอตโต้เนาะ จะได้มาซื้อจักคันหนึ่ง อันท่านผู้จัดการนั่งก็นั่งทานั่น Hi มิน มิน ลุมมาบุกค่ะ <laughs> แกจะได้ kom.